กินข้าวด้วยกันค่ะ มีน้ำพริก ที่แม่ปูให้ส่งมาให้นะคะ แกะหมดกระปุกทีเดียวเลยค่ะ เมื่อวานก็กินไปกระปุกหนึ่งแม่ปูเอ้ย
เราจะแตะเส้นชัยได้หรือเปล่าเรามาดูกัน
ถ้าจะสั่งแม่ปูมาขายนี่คงไม่ได้ขายอ่ะคงกินเองอ่ะ
Hi everyone, thank
อร่อยค่ะทุกคน
you, my friend. Welcome to Note Lifestyle Channel in Thailand.
ทานข้าวค่ะ นึ่งปลาก็อร่อยค่ะทุกคน
ตามดัก
จะไม่ให้กินแล้ว จะไม่ให้กินด้วยเหรอ เพราะพวกเธอดื้อ แต่ก่อนก็กินไปด้วยป้อนไปด้วยนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ไหวค่ะ เรามีหัวอาหารให้นะ แต่แบบ ไม่กิน
Hi David. Thank you, my friend.
กินข้าวกันค่ะทุกคน
Hi Norma.
ว้า
ครึ่งทางแล้วครับ เราจะแตะเส้นชัยได้ไหมวันนี้ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตาม
พริกเม็ด พริกเม็ดค่ะ พริกเม็ดที่อยู่กับปลานึ่ง
สวัสดีพี่อากิ
หมดกระปุกที่สองแล้วแม่ปูเอ้ย แปลว่าแม่ปูกินไม่เผ็ด เพราะแม่ใบกินไม่มีรสเผ็ดแล้ว
Hi everyone. Please like and subscribe. Thanks for your support. Thank you, my friend. Thanks for watching.
Please like and subscribe. Thank you for your support, my friend. สวัสดี FC ทั้งฝั่งไทยด้วยนะ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ต้อนรับ สวัสดี FC ทั้ง ท่านนะครับ ต้อนรับ
ให้กินหัวอาหารแล้ว พอแล้ว จะไม่ให้กินของที่ซัวละ ให้กินหัวอาหารเท่านั้นละ ไม่ต้องหอมอะไรมาให้แล้วพวกเธอเนี่ย ลุง
แตะหลังไทย
ทะเลาะกับแมวแล้ว โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้แม่ใบขออนุญาตลงก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ใบด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคน